ทุกท่านเลย เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ จะเจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันตรงนี้นะคะ กับคลิป แรนดอม นะคะ เป็นคลิป แรนดอม ในหัวข้อนี้นะคะ ศรัทธาบารมีนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ ศรัทธาบารมีนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ มาพร้อมกับกรอนนี้นะคะ กรอนยามเย็นนะคะ อาทิตย์อัสดงนะคะ กำลังลารับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ กับยามเย็นๆวันนี้นะคะ เย็นลงจินตนาไกลตามใจหลง เดินเดี่ยวดงด้วยเกลามาเฝ้าไหวขวัญลิวล่อง <laughs> ลิวล่อง ไขว่คว้าเววาไป ร้อนร้อนไหลในเผ่ารู้ด่าวนาน โอ้โห อ่านผิดอ่านถูกนะคะ จากที่กำลังจะซาบซึ้งนะคะ กลายเป็นขำไปนะคะ ครบเครื่องเศร้าสำเร็จให้เสร็จสรรพ น้อมในลับเศร้าส้อยอ้อยซ่อนไหว หลากลีลาผสานฝันวรรณการ ความแวววันเวียนว่ายดักดานครวน เออ มันเป็นกรแปดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเค เราควรจะจบที่ตรงนี้นะคะ เราควรจะจบที่ตรงนี้นะคะ ใบเตยขา เออ นะ เอาเป็นว่านะคะ ยามเย็นๆนะคะ กับแสงตะวันที่กำลังจะลาลับขอบฟ้านะคะ บอกเวลาว่าเรากำลังจะต้องพักผ่อนนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนกายานะ ใครที่มีภารกิจมีงานให้เราทำนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้มีความสุขกับภารกิจที่คุณทำกันแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ หัวข้อในวันนี้ ศรัทธาบารมีนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ดูสิ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใบเตยก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามัน energy ตรง ถ้าพลังงานตรงก็จัดไปจัดไปนะคะ ก็ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ จองคิวได้กับแอดมินนะคะ ส่วนใหญ่จองกับใบเตย ใบเตยจะนัดคิวชนคิว จองกับพี่แอดมินพี่ผู้จัดการส่วนตัวใบเตยได้เลยนะคะ โอเค มีความรู้เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะคะ ดูซิว่าไพ่จะไปในทิศทางใด หมายเลข ยี่สิบ หมายเลข สิบสอง และหมายเลข สิบเก้า นะคะ มีความเกี่ยวข้องกับคุณไหม ดูซิ ดูต่อ ดูต่อ มีดาวเสาร์เนาะ หมายเลข สิบเก้า มาสองรอบเลย หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า สัญลักษณ์จากจักรวาลธนูนะคะ ธาตุน้ำด้วยนะ หมายเลข ยี่สิบสี่ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มังกร สิงห์ หมายเลขห้า เมษนะคะ หมายเลขหนึ่ง อืม ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ดูต่อนะ เกี่ยวข้องกับเราไหม Energy ของเราในช่วงนี้คืออะไร Energy ของเรานะ ไพ่ขึ้นมาเป็นอุดมไปด้วยทรัพย์สินความรู้กว้างขวางนะคะ มีความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะ อำนวยผลดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาอักษรศาสตร์ การสื่อสารการพิมพ์อะไรพวกนี้นะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างโดดเด่นเป็นสง่าราศีทีเดียวนะคะ หมายเลข ยี่สิบ นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เราเองนะคะ จะเราเองนะคะ จะมีในเรื่องของการงานที่ดีนะคะ มีชื่อเสียง มีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างสมบูรณ์พร้อมนะคะ เป็นช่วงที่ถ้าเรามีความรู้มีวิชานะคะ แบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่น เราก็จะมีเหมือนกับการดำรงตนน่ะ ตัวเราอ่ะก็จะดำรงตนอยู่ในสถานะที่มีความสุข มีความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน ก็คืออะไรที่มันเป็นความรู้ที่ดี เราแชร์ เราบอก เราสอนคนอื่นต่อ บอกคนอื่นต่อได้ ก็ทำนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างดี พรั่งพร้อมทรัพย์สิน พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความอุดมสมบูรณ์ การช่วยเหลือการแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ แล้วก็เงินทองจะไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวคุณเองอะถ้าหมั่นบริจาคทานอยู่เนืองๆ คุณก็จะมีความสมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน ส่วนความรักก็เป็นเวลาที่จะมีความสุข มีความ คือเป็น เป็นคนรักที่พร้อมให้นะคะ พร้อมให้ พร้อมเสียสละ พร้อมที่จะ เป็นที่ปรึกษาเป็นแฟน เป็นคู่รัก เป็นเพื่อน เป็นคู่รักที่ดีเข้าอกเข้าใจ และมีเมตตาต่อกันและกัน ซึ่งเป็น energy หรือพลังงานที่ดีมากนะ คุณมาฟังตอนไหนเวลาไหนใบเตยไม่รู้ แต่ว่าถ้าคุณมาเปิดคลิปนี้ฟังที่เป็นคลิปแรนดอม วันนี้นะคะ energy หรือพลังงานของคุณดีมากเลย งานดีเงินดีเป็นช่วงที่คุณจะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ลดน้อยลงศัตรูคู่แข่งหรือคนที่ไม่ได้ชอบหน้ากันเนี่ยจะมาให้โทษไม่ได้อีกแล้ว การที่คุณจะได้แสดงผลงานหรือนำเสนอความคิดเห็น มีความคิดที่มันสร้างสรรค์โดดเด่นนะคะ ในเรื่องของจินตนาการในเรื่องของผลงานได้รับการยอมรับนะ ในแวดวงที่คุณทำงานอยู่ได้รับการยกย่องสรรเสริญในวงกว้าง ความสามารถของตัวคุณเองเป็นที่น่ากล่าวขานถึง การทำงานที่ผ่านมาก็ได้ส่งผลดี ให้เห็นเด่นชัดได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสได้สร้างชื่อเสียง หรือมีโอกาสได้ทุ่มเทเอาใจใส่กับการเปลี่ยนแปลงการเติบโต คือทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความ ดีอ่ะ มันเป็นไปด้วยความดีงามอ่ะ เออ นะ เพราะฉะนั้นการเงินก็ดี ดวงการเงินก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เกิดผลเป็นความมั่นคงมั่งคั่งนะ สร้างสรรค์ต่อยอดเงินในกระเป๋าในบัญชีได้ค่อนข้างดี งานที่เกี่ยวกับการพิมพ์การสื่อสารอักษรศาสตร์ เติบโตสวยงามนะ เป็นนักประพันธ์นักเขียนนะคะ กวีวรรณกรรม หรือออนไลน์ทุกอย่างประสบความสำเร็จดีนะคะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้สภาวะธรรมของโลก เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสภาวะที่งานก็มีอุปสรรคอ่ะรู้แหละปัญหาอุปสรรคเป็นธรรมดา เอ่อ เราจะเข้าใจชีวิตมองถึงสภาวะความเป็นไป แล้วก็ดำรงตนได้อย่างเป็นสุขในทุกๆสภาพ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะดีหรือไม่ดีคุณสามารถที่จะดำรงตนให้มีความสุขได้ เงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ได้แบบถึงขั้นว่ามีมากมายไก่กอง แต่มันก็สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ ส่วนความรักก็เป็นช่วงที่เราอาจจะ เออ บางท่านอาจจะแบบถือตัวครองตัวเป็นโสด ไม่ได้ไปโฟกัสที่เรื่องของความรักมากมายนักนะคะ อันนี้คือ energy หรือพลังงานของคุณนะ ถ้า ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่า เออ มันตรงเลยล่ะ ใบเตยช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้เลย ก็ถือว่าโอเคนะ เรียนรู้สภาวะบนโลกใบนี้ คือมีดี มีไม่ดี มีทุกข์ มีสุข มีขาว มีดำ คือมันเป็นธรรมชาติของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมองไปด้วยความเข้าใจ ใบเตยมองว่า เออ คุณก็จะแบบมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะนะ ทีนี้เราไปดูต่อกันนิดนึงนะ อืม ระวังการโดนก๊อปปี้ผลงานเนาะ งานที่แบบเป็นสื่อเป็นอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ของคุณอะ ระวังการโดนแอบส่องแอบติดตาม แอบแบบโดนก๊อปปี้ผลงานอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะผลงานมันโดดเด่นไง มันก็มีโอกาสที่เราจะโดนก๊อปปี้ผลงานได้นะคะ พระอุปคุต พระแม่ธรณีนะ บางท่านเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ เวลาที่คุณได้แบบสวดมนต์นั่งสมาธิคุณก็ชอบกรวดน้ำเนาะ กรวดน้ำแล้วก็มีในเรื่องของการที่ฝากบอกกล่าวพระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานเนาะ ก็มีแม่ย่านางขึ้นมาด้วยนะคะ Energy สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของคุณงามความดี พระแม่ธรณีท่านก็พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือความมั่นคงต่างๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แม่ย่านางท่านก็พูดถึงเรื่องของยวดยานพาหนะที่จะให้คุณให้ประโยชน์กับคุณเนาะ บางคนก็มีโชคมีลาภจากทะเบียนรถทะเบียนบ้านก็ว่ากันไปที่ที่คุณอยู่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่กรรมดีจะผลิดอกออกผลนะคะ เออนะ เรื่องไม่ดีก็มีบ้างแหละนะ แต่ว่าตัวเราเองก็จะได้เห็นไส้เห็นพุงรู้ธาตุแท้เห็นธาตุแท้ของคนต้องว่าอย่างเงี้ยนะ เอ่อ แล้วก็หมายเลขแปดสิบแปดนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปวันนี้ใบเตยมองว่าคุณเองค่อนข้างดีเลยนะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คือ เอ่อพระอุปคุตเนี่ยนะคะ ท่านก็เป็นพระอรหันต์ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนาะ บำเพ็ญอยู่ใต้ท้องทะเลมีอิทธิฤทธิ์ปราบมารคุ้มครองป้องกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันนะคะ ดวงแข็ง คุณมีความเพียร มีความอดทน รักสงบ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำ เรื่องทะเล ทำงานทางน้ำอะไรพวกนี้ ไม่ลำบาก มีกินมีใช้เสมอ ไม่ขาดมือนะ อะไรที่ดูเหมือนจะไม่ได้ก็จะได้ ย้อนเวลาได้เนี่ย คือคือคุณน่ะมี มีจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามารอดพ้นอันตรายต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หมายเลขสี่สิบสาม พระแม่ธรณีเนาะ พยานนะคะ การเซ็นสัญญาก็ได้นะ หรือพูดถึงเรื่องพยาน เรื่อง เรื่อง สัญญา เรื่องของ เอ่อ มีการต่อสัญญาอะไรพวกนี้ก็ได้นะ อาจจะโดนเรียกไปทำสัญญาอย่างนี้ก็ได้นะคะตัวคุณเองหากคุณคิดดีทำดีพูดดีอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตัวคุณก็จะ มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะมาลายสิ้นไป มารทั้งหลายนะคะ พระแม่ธรณีก็ปัดเป่าออกไป มีที่ดินมีที่มีทางมีอสังหา มีชีวิตมีการเติบโต มั่นคงเอาชนะมารด้วยกุศลในอดีต คุณมีสักขีพยาน มีคนที่เห็นคุณงามความดีของคุณนะคะ ศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้ ชีวิตคือจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ คือมันจะค่อยๆโตขึ้นอะนะ มันค่อยๆโตขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ มันก็ไหลไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่หวือหวารีบร้อน อืม มันไปเรื่อยๆ ช้าๆ แต่ว่ามันมั่นคง แล้วก็การเดินทางช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่เดินทางด้วยนะคะ ยวดยานพาหนะเดินทางธุรกิจขนส่งประมง เกี่ยวกับโลจิสติก เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับอากาศยาน เกี่ยวกับยวดยานพาหนะให้โชคให้ลาภ มีความอุดมสมบูรณ์ บางคนเนี่ยมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ พบคู่จากการเดินทางก็ได้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้อารมณ์เราก็จะแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะ เพราะวายุขึ้นมานะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความอ่อนไหวของตัวคุณที่มันเป็นช่วงๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรือเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับ อะไรที่มันเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ เดินเรือรถอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างดีนะคะ ขนส่งอะไรพวกเนี้ยดีมากเลย เดินทางบ่อยๆอะไรพวกนี้ก็ดีนะคะ คือถ้ามีบุตรก็มีบุตรเก่ง มีบุตรฉลาดเฉลียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นนะคะ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ อืม ดีงามมาก ผีตาแหกขึ้นมานะคะ ที่ทางที่ทำที่อยู่เจ้าที่เจ้าทางดีแหละนะ ทำดีต่อเนื่องชีวิตก็มีแต่จะเจริญจะผาสุกต้องว่าอย่างเงี้ย อืม พระแม่อุมาเทวีก็ขึ้นมา โชคลาภวาสนาบารมีนะ ขึ้นมาชัดเจนมากเลยนะ ศรัทธาบารมีของคุณเนี่ยมีจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ศรัทธาบารมีในที่นี้คืออะไรนะ ตัวคุณเองเนี่ยจะมีความแบบว่าสร้างกุศลสร้างกรรมดีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าเคยเดินผิดทาง ถ้าเคยโดนหลงเดินหลงทางเนี่ย ก็มีคนนำพาคุณน่ะ ก็มีคนนำพาคุณน่ะ ไปเจอแสงสว่างนำทางชีวิต คือ ตัดสินใจที่จะทำอะไรที่ถูกที่ควรได้ แล้วก็ชีวิตจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์น่ะ ศัตรูหมู่มารจะมาลายสิ้นไปนะคะ สืบชะตา อ่า บางท่านมีการทำพิธีกรรมสืบชะตาด้วย แม่ซื้อนะคะ คือสิ่งที่ใบเตยเห็นเนาะ อย่างที่บอกแหละว่าศรัทธาบารมี อ่า บางท่านเนี่ยก็นับถือพระแม่อุมา บางท่านนับถือพระแม่ลักษมีนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เอ่อ ศาลปู่ย่านะคะ พระแม่ธรณีด้วย พระแม่ย่านางด้วยนะคะ มี คนที่แบบว่าเคร่งศาสนาด้วยเนาะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ก็ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม หรือรักษาคุณงามความดีอยู่เนืองๆ ทำบุญบริจาคทานอยู่เนืองๆ มีน้ำอดน้ำทน เพียรพยายามที่จะทำความดีอยู่เนืองๆ ชีวิตของคุณจะผาสุก บารมีอำนาจเนี่ย เกิดจากสิ่งที่คุณทำทั้งในอดีตและปัจจุบันล้วนนะคะ ส่งผลให้ชีวิตคุณผาสุก มั่งมีสีสุข มีเงินมีทอง มี ในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ยนะคะ กลับตัวกลับใจได้ หรือตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ดีได้นะคะ บรรลุธรรมหรือเอ่อธุรกิจการงานถ้ามันเคยอยู่ในช่วงที่มันซบเซาไม่ดี คุณก็จะมีคนยอมรับให้เครดิต คุณมีโอกาสได้เริ่มใหม่ ถ้าเสียเครดิตนะคะ ก็มีโอกาสได้เริ่มใหม่ ชีวิตมีการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่ ชีวิตมีอำนาจมีบารมีเกิดขึ้นอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ พิมพ์ พิมพ์อะไรดีคะ พิมพ์ หกสาม นะคะ หกสาม หกสาม นะคะ บวกลบกันแล้วได้เก้าเนาะ บวกลบกันแล้วได้เก้า เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็น ความก้าวหน้า ก้าวไกล ก้าวกระโดดนะคะ เก้า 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 หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องดีๆอ่ะ มันย่อมจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเลื่อนมาเจอใบเตยด้วยด้วยความบังเอิญ หรือว่าคุณตั้งใจเข้ามาฟังคลิปนี้หรือกดเข้ามาฟังเนี่ย บารมีหรือความศรัทธาใดๆก็ตามที่คุณมีที่มัน เป็นเรื่องที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ ทำด้วยความเพียรพยายามทำมาอย่างต่อเนื่อง ชีวิตของคุณจะมีความผาสุก จากร้ายจะกลายเป็นดี ศัตรูหมู่มารแพ้ภัยไปเองทำอะไรคุณไม่ได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงแข็ง มีเงินมีทอง มีอำนาจวาสนา มีบารมีนะ เข้าถึงพลังงานที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติอะไรก็จะบรรลุนะคะ เข้าอกเข้าใจเห็นแก่นแท้ของชีวิต มองชีวิตด้วยความจริงและความเข้าใจ และที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตานะ เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตาทวดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือศรัทธาท่านเมตตาคุณมากๆ ใบเตยอาจจะไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงท่านนะคะ ทุกท่าน แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อก็คือนะ อย่างที่บอกแหละ พิมพ์ หกสาม แล้วรับพลังงานดีๆไปซะอะไรดีๆเนี่ย รับเอานะคะ สร้างพลังงานบวกๆให้กับตัวเอง ที่เรามาเจอกันวันนี้นะคะ ไม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก การที่ได้มาเจอกันแล้วไพ่มา confirm ว่า อ๋อ ที่เราทำอยู่เนี่ย อ๋อ มันไม่ได้สูญเปล่าไปนะ มันมีอะไรดีๆที่จะมัน มันจะเกิดขึ้นกับเราอยู่ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งยอมแพ้ลามือไปกับอะไรที่เราต้องอดทน ต้องพยายาม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอวยพรให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย แล้วก็ในเรื่องของงาน ในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ หรือในเรื่องของ เอ่อ ความคิดสร้างสรรค์ใดๆก็ตามที่เรามีเนาะ ระวังคนจะก๊อปปี้ผลงานเอานะคะ ก็ ก็มันก็ห้ามกันไม่ได้เนาะบางที แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ ก็ขอให้คุณระมัดระวังตัวไว้ก็แล้วกัน มีคนแอบส่องแอบสืบชีวิตคุณอยู่ แต่อย่างที่บอกแหละว่าศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้ เขาจะแพ้ภัยไปเอง ก็อวยพรให้คุณโชคดีนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ก็มีความสุขมากๆที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะ ขอให้คุณงามความดีที่คุณได้ทำนะ ทั้งทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบันนำส่งคุณนะคะ ให้คุณมีทรัพย์ปัจจัยสี่ที่บริบูรณ์พรั่งพร้อมนะคะ สมบูรณ์พร้อมในทุกๆด้านนะ มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย คิดอะไรก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการนะคะ สวัสดีค่ะ